สมมติว่า100คนพม่ากี่คน100หลังคาเรือนพม่ากี่หลังคาเรือน
20ถึงไหมไม่รู้
ห
20น่าจะได้
มายถึงพม่า20เรา80
ใช่
เราคนไทยมันอยู่กันนานแล้วค่ะ แล้วอยู่ๆเขามาออกข่าวว่าที่นี่มันเป็นสลัมอะ
จากกรณีที่มียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติชื่อไรวิทกาบี้ได้เผยแพร่คลิปสลัมพม่ากลางภูเก็ต เปิดโปงสลัมต่างชาติที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ต การมีอยู่ของชุมชนแรงงานเมียนมาจ่ายค่าเช่าบ้านต่อเดือนเดือนละ 3,600 บาท รวมค่าน้ำค่าไฟแล้ว แถมมีโรงเรียนให้เด็กเรียนฟรี อาหารกลางวันฟรี เปิดแอร์เย็นฉ่ำ และผอ.โรงเรียนก็เป็นคนเมียนมา ซึ่งคลิปดังกล่าวทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยชุมชนที่ถูกพูดถึงคือชุมชนหน้าสะพานปลาหมู่ที่ 1 ตำบลรัศดา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สอบถามชาวบ้าน ทราบว่าชุมชนแห่งนี้ส่วนใหญ่เป็นคนไทย หากคิดเป็นสัดส่วนคือมีคนไทยอาศัยอยู่มากถึง 70-80% ส่วนที่เหลือเป็นแรงงานต่างด้าวประมาณ 20-30% โดยแรงงานเหล่านี้เข้ามาเช่าบ้านของคนไทยเพื่อทำงานในแพปลา และเป็นลูกเรือประมงซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนในชุมชน นายสมชายพัฒนาชาวบ้านยืนยันว่าอยู่ที่นี่มานานกว่า 35 ปีแล้ว คนที่อาศัยที่นี่ส่วนใหญ่เป็นคนไทย และมีแรงงานชาวเมียนมามาเช่าบ้านอยู่ ที่ผ่านมาไม่มีปัญหาความรุนแรง
คือตรงนี้นะครับมันเป็นบ้านของคนไทยมีเยอะมีอยู่ประมาณ ตั้งแต่ข้างในโน้นตรงนี้มีประมาณสัก10
อืม
กว่าหลังแต่มันมีพม่ามีมั่งคือมันเป็นแรงงานที่ถูกต้องนะ
อ่า อ่า
แรงงานที่ถูกต้องมันก็มีมั่งนะที่ว่ามันก็
อืม
ไม่มีบัตรมันก็มีมั่งมันก็ออก
อืมอืมอืม
แต่ว่ามันคือนี่ที่เดินมานี่มันเป็นแรงงานที่ถูกต้องหมด นี่ที่เดินไปเดินมาเนี่ย
แต่ว่าที่เขาสงสัยกันก็คือ มันมีชุมชนหรือมัน มีสลัมพม่าไหม
ตรงนี้ไม่ใช่สลัมพม่าครับเป็นของคนไทยเลยครับของคนไทยอยู่เยอะแต่ว่าพม่ามันก็มีเพราะมัน
อืม
ก็เราต้องใช้แรงงานพม่าด้วยครับ
อ่าอ่า แล้วเขาก็ทำงานข้างนอก
ทำงานข้างนอกก็
มาเช่าบ้านนอนอยู่ในนี้
ครับ
เดือนหนึ่งแพงไหม
ก็เงินเดือนก็มี1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทนะ
ครับ
เขามีปัญหาอะไรไหมคือเขาก่อปัญหาไหม
ในนี้ที่อยู่นี่ไม่มีปัญหานะไม่มีนะครับไม่มี
เออไม่มีนะ กินเหล้าเมายาตะโกนโวกเวกโวยวายมีไหมเมายาเมาบ้าอะไรเงี้ย
มัน ก็มีมั่งแล้วเรือหยุดทีก็ออกเรือเดือนเข้ามาครั้งหนึ่งเดือน
เออเออ อ่า
ก็ออกเรือนพอเดือนมีเข้ามาครั้งหนึ่งก็มันมีมั่งมันเมาแล้วก็เราไปตักเตือนมันก็หยุด
อืม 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 หยุด
ครับ
แล้วหน่วยงานราชการเขาเข้ามาดูแลไหม
เขาก็เข้ามาเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรก็เข้ามาดูอยู่บ้างปกติครับ
ก็ปกติ เจ็บไข้ได้ป่วยพม่าทำไง
มันก็ พาไปโรงพยาบาลส่วนมากจะมีโรงพยาบาลเขาไม่รักษาได้
อ่า ก็เขามีบัตรถูกต้องถูกไหมอ๋อ
มันถูกต้องครับ
บางคนบอกว่าซื้อยากินเอง
ไม่บางคนที่ไม่มีบัตรซื้อยากินเองกัน
เอาเหรอ
ด้านนางสาวแหวนนามสมมุติลูกสาวลุงสมชายแสดงความเห็นถึงภาพที่ถูกเผยแพร่ออกไปทางโซเชียลว่าส่วนตัวไม่พอใจที่มีบางสื่อนำภาพขยะเก่ามาเผยแพร่พร้อมระบุว่าเป็นสลัมของชาวพม่าความจริงแล้วภาพที่เห็นในโซเชียลเป็นภาพเก่าหลายปีแล้วตอนนี้ชุมชนสะอาดขึ้นเพราะชาวบ้านช่วยกันเก็บขยะใส่ถุงดำนำไปวางไว้ให้รถเทศบาลมาเก็บและบางครั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาช่วยดูแลทำให้ชุมชนน่าอยู่ขึ้น
พี่ครับพี่เป็นคนอยู่ในนี้ใช่ไหมเป็นคนไทยไหม
ค่ะ ค่ะ คนไทยค่ะ
เป็นคนไทยนะอยู่มานานแค่ไหนแล้ว
ค่ะ อยู่มาตั้งนานแล้วเป็น 20 กว่าปีได้แล้วมาอยู่ในนี้
ประมาณ 20 กว่าปี
ไม่รู้20 กว่าปีไว้ก่อนนะไม่รู้30หรือเปล่า
บะอยู่ตรงนี้นะ
อ่า
แล้วข้างๆนี่เป็นอะไรเป็นคนไทยเป็นพม่า
คนไทยก็มีพม่าก็มีมันก็เข้ามาเช่าอยู่รวมๆกันนั่นแหละ
อ๋อ
บ้านนี้ก็พม่าบ้านนี้คนไทยคนไทยห้องนี้อะ
ครับ และสรุปว่า คนไทยมากหรือพม่ามาก
พม่าก็เยอะอยู่
ส่วนใหญ่เขามาเช่าบ้านอยู่
ไม่ใช่ ค่ะมาเช่าบ้านอยู่
แต่เดิมๆก็เป็นคนไทยทั้งหมด
ค่ะเมื่อก่อนคนไทยเขาก็อยู่ในนี้แต่คือเขาย้าย ออกไป ทำอยู่ข้างนอกไงเขามีนั่นเขาไปทำอยู่ข้างนอก
อืม อืมอืมที่มันมีข่าวว่าตรงเนี้ยเป็นสลัมพม่าเนี่ยพี่คิดว่าไง
ก็ไม่รู้ว่าก็มันก็อยู่รวมๆกันก็ไม่ใช่สลัมพม่าอะไรไม่มีไม่ใช่มั้ง
ใช่ ใช่
ไม่มีนะ
ค่ะ
เป็นชุมชนที่ว่าคนเขาอยู่กันมานานแล้วค่ะมันพื้นที่มันไม่ใช่หมวกกับเป็นสลัมเลยตรงนี้แบบมันมีบ้านคนบ้านคนไทยบ้านอะไรก็มีไม่ใช่มีแต่บ้านพม่า
คนไทยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
อยู่นี่มาอยู่นี่
คนไทย ก็
เยอะไหมเอาสมมติว่า 100 คนเนี่ย 100 ครอบครัวเนี่ยพม่ากี่ครอบครัว
นี่คนไทยทั้งนั้นเลย ก็มาคนไทยกันเลย เดี๋ยวบอกบุกเข้าห้องน้ำเดี๋ยว
พม่าส่วนมากมันจะเป็นลูกจ้าง
ลูกจ้างมาเช่าบ้าน
ใช่ค่ะ
คนไทยอีกทีหนึ่ง
ใช่ มันไม่ใช่
สมมติว่า100 คนพม่ากี่คน100หลังคาเรือนพม่ากี่หลังคาเรือน
ถ้า20ถึงไหมไม่รู้ ถ้า 20น่าจะได้
ห มายถึงพม่า20เรา 80
อืมใช่
ใช่ค่ะ
เฉพาะซอยนี้นะเราก็ไม่รู้
อย่างเงี้ยนะ
ค่ะเฉพาะที่ว่าหนูอยู่ตรงนี้นะ
เหมือนกันไงซอยอื่น
เสียใจไหมที่เขาบอกว่าเราเนี่ยเป็น
ใช่ค่ะใช่ใช่
สลัมพม่า ฮะเสียใจ
แต่คนไทยก็อยู่มานาน
เราคนไทยมันอยู่เราอยู่กันนานแล้วค่ะแล้วอยู่ๆเขามาออกข่าวว่าที่นี่มันเป็นสลัมอ่ะมัน
เออ เราจะบอกสังคมว่าไง
ก็ช่วยแก้ข่าวกันให้หน่อยแค่นั้น
ใช่ คือให้อยากให้ดูแบบมุมมองกว้างอะค่ะว่าพื้นที่ที่ว่าคุณบอกว่าพื้นที่ของเราเป็นสลัมอะ
เออ อืม อืม
คุณดูจากตรงไหน
อืม
คุณวัดเอาอะไรวัดตรงว่าพื้นที่ของ
อ่า
เราดูแค่ภาพแค่ไม่
เรามันเป็นสลัม
อืม
กี่รูป
ใช่คุณอย่าดูจากที่ว่าข่าวที่เขาไปลงด้านเดียวคุณต้องลงมาดูให้เห็นจริงๆว่าของเรามันไม่ใช่เป็นอย่างที่ว่าเขาบอก
อืม อืม พ่อแม่เขาอยู่กันมานานยัง
โอ้เป็น30 กว่าปีค่ะ
นานค่ะ 30-40 ปีแล้ว
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้สอบถามนางสาวงวาภูแรงงานชาวเมียนมากล่าวว่าอยู่ที่นี่มา 6 ปีแล้วเพราะสามีทำงานเป็นลูกเรือแพปลาส่วนตนเองรับจ้างแกะปูโดยครอบครัวตนเองเช่าบ้านที่ชุมชนแห่งนี้เดือนละ 1,500 บาทรวมค่าน้ำค่าไฟแล้วประมาณกว่า 2,000 บาท
น้องเป็นคนไทยหรือเป็นคนพม่า
ไม่มาครับ
เป็นพม่านะ
ค่ะ
มาจากรัฐอะไรยังไง บ้านอยู่ที่ไหน พม่า
ถ้ามาบ้านถวายค่ะพี่
มันอยู่ตะวายเนาะ อันนี้เราอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับแฟนค่ะ
อยู่กับแฟนสองคน
มีลูกด้วยค่ะ
มีลูกด้วย
ค่ะ
เราเช่าห้องนี้ห้องเราเท่าไหร่เนี่ย ต่อเดือน
เงินเดือน1,300ค่ะ1,300ค่ะเข้าบ้านอย่างเดียว
1,300 บาท
ค่ะ
แล้วค่าน้ำเท่าไหร่
ค่าน้ำ200ค่ะ
ค่าไฟ
ค่าไฟ500กว่าค่ะ
500 กว่าบาท แล้วเราอยู่ตรงนี้เขาเรียกชุมชนอะไรฮะตรงนี้
แต่พี่
เขาเรียกบ้านอะไรตรงนี้ รู้ไหม ภาษาไทยรู้ไหม
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ แล้วเรามาอยู่นี่นานกี่ปีแล้ว
พอปีกว่าแล้วค่ะ
6 ปีกว่า แล้วคนพม่าที่อยู่ตรงนี้เยอะไหม
อันนี้พม่าหมดเลยค่ะ
หมดเลย แล้วเขาทำงานที่ไหนอะ
ทำงานทำที่นี่ค่ะเก็บปูค่ะ
แกะปู
ค่ะ
ทุกคนแกะปูหมดเลยเหรอ
ไม่ค่ะอันนี้ คนนึงแล้วก็อันนี้คนนึงค่ะแล้วก็คนเนี้ยไปทำงานค่ะ
ทำงานข้างนอกเขาทำอะไรอ่ะ
ค่ะ ร้านอาหารค่ะ
ร้านอาหาร อยู่ตรงนี้เป็นไงลำบากไหม ลำบากหรือเปล่าคือมัน เข้าใจไหม
ยาตะเบียมี
พอฝนตกเอางี้ พอฝนตกเราทำไง มันรั่วไหม ไม่รั่วเหรอ ฝนเปียกไหมพอฝนตกอ่ะ
ไม่เปียกเปียกนิดเดียวค่ะ
ไม่เปียก เปียกนิดเดียว แล้วพอน้ำมันขึ้นมาถึงขนาดไหนอะน้ำข้างล่างอ่ะ มันท่วมไหม
นั่งคู่นิดเดียวค่ะพี่
อ๋อไม่ท่วมใช่ไหม
ไม่ตัว
อ๋อ มีหน่วยงานของทาง รัฐอะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาดูแลมีไหม ไม่เข้าใจ โอเค ถ้าเราไม่สบายอ่ะ เราป่วยอ่ะ เราไม่สบายเราไปหาหมอที่ไหน
ไม่ได้ไปหาหมอค่ะเกะซุปมาเก่งนะคะ
ซื้อยากินเอง เอาทำไมไม่ไปหาหมอ เรา เดี๋ยวก่อน เราเข้ามาเนี่ยเรามีถูกต้องไหม คือถูกต้องตามกฎหมายไหม หมายถึงว่ามีใบสีชมพูไหม อ๋อ ก็ถูกต้อง
มีทุกอย่างค่ะ
โอเค บางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจเรื่องของ คำพูดที่เราถามเขาไป เพราะว่าเขาเป็น ต่างด้าวเนาะ เราก็เข้าใจเขานะก็พูดได้ก็ถือว่าโอเคนะพูดภาษาไทยได้ก็เก่งนะแต่เราพูดภาษาพม่าไม่ได้เลยเนาะ ไอ้ปูนี่ของใครอ่ะ
ของพี่แอบค่ะ
เรารับจ้างแกะ
ค่ะจ้ะ
โลเท่าไหร่
ปูเล็กก็ได้โลเหลือหนึ่งค่ะปูใหญ่ก็โลหนึ่ง70ค่ะ
วันหนึ่งได้กี่โล
ปูเล็กได้3 โล3 โลกว่าค่ะปูใหญ่ก็5 โล5 โลกว่าค่ะ
แล้วเราทำกันเยอะไหมแถวนี้
เยอะค่ะ
เยอะเหรอ แล้วแฟนทำงานอะไร
ทำงานทำเรือค่ะ
ออกเรือ
ค่ะ
มีลูกกี่คนอ่ะ
คนเดียวค่ะ
กี่ปีแล้ว
เรือสี่ก็6 ปีแล้วค่ะ
อ๋ออายุ6 ขวบแล้วขึ้นโรงเรียนที่ไหน
รู้เหรอพี่ ของพม่าค่ะ
อ๋อโรงเรียนพม่า
จ้ะ
ที่แล้วใครไปส่งอ่ะ
ไม่ได้ไปส่งค่ะที่บ้านค่ะอยู่ที่นี่แต่พี่ ยังไม่ได้ไปพี่
ไม่ อ๋อยังไม่ได้ไปแต่ถ้าไปก็ไปขึ้นโรงเรียนพม่าเสียตังค์ไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้เสียตังค่ะ
โอเค
ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามเจ้าหน้าที่ทรัพยากรชายฝั่งจังหวัดภูเก็ต ทราบว่าพื้นที่ชุมชนหน้าสะพานปลาอยู่ในความดูแลของทรัพยากรชายฝั่ง และถูกบุกรุกเป็นที่อยู่อาศัยมานานหลายสิบปีแล้ว ขณะนี้อยู่ในกระบวนการเข้าสู่โครงการคทช.หรือคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติของรัฐบาล ซึ่งจะจัดสรรที่ทำกินให้กับชาวบ้านในอนาคต ทั้งนี้ในวันที่ 19 มีนาคม 2568 หน่วยงานภาครัฐจะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชุมชนและประเมินสถานการณ์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ